รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข่าวเด็ด TV ONLINE วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี
วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ดร.สิทธิศักดิ์
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เจียวพงษ์พิพัฒน์
รายนามผู้ทำคุณประโยชน์มีดังนี้
ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา
ลำดับที่
ที่ปรึกษาประจำตัวสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
1คุณสมชายวิจิตรบรรจง กรรมการผู้จัดการบริษัทหัวเอ็นทรานจำกัด
ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด
ประกอบกิจการผลิตจำหน่ายเสื้อโปโลเสื้อยืด
และผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดชลบุรี เข้ารับมอบประกาศเกียรติคุณในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี ในการสนับสนุนภารกิจทางราชการ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมในกิจกรรมของตำรวจ
ชาญประจำสมาชิกวุฒิสภา
สัมฤทธิ์ผล และเป็นที่ประจักษ์สมควรแก่การยกย่องสรรเสริญและเป็นตัวอย่างที่ดี
10คุณประสาทผู้ภัยจิต
ให้กับสังคม โดยได้รับมอบจาก พันตำรวจเอกเบญจพล รอดสวัสดิ์ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี สหรัฐแก้วตารายงาน
ค่ะ ดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนตรวจ
วันนี้นะฮะวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ผม ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะฮะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา และที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดชลบุรี ได้รับเกียรติจากท่านผู้กำกับตม.นนท์นะฮะ ได้มอบ ประกาศเกียรติคุณ เกี่ยวกับด้านการสนับสนุนกิจการของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านให้มารับประกาศเกียรติคุณฉบับนี้นะฮะซึ่งเป็นเกียรติประวัติ และผลงานนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางตม.จังหวัดนนทบุรีนะฮะที่ให้เกียรติ มอบประกาศนียบัตรนะฮะความดีนะฮะหาซื้อไม่ได้ ถ้าอยากได้ต้องทำเอาก็ฝาก ทุกๆคนนะฮะร่วมกันเป็นจิตอาสาสนับสนุนกิจกรรมของประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปขอบคุณครับ